เออ ดูการขึ้นคันนาครับพี่น้อง เอ้ามันเอียง เอ้า มาสิเมื่อเมื่อบ่ได้มันดอกยางหนาบ่มี เอ๊ะ อ่ะพี่น้องครับ พามาเบิ่งช็อตเด็ดอีกแล้วครับ นี่เป็นไฮสุดท้ายครับของแปลงนี่ หน้าไฮสุดท้ายครับ นี่นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นหลายอย่างครับเห็นใจ สำหรับ เจ้าของรถไถนะครับนี่ ขาปันหน้าบ่กี่บาทครับนี่ก็ต้องมาดึงกันนี่สิครับ แล้วสิเป็นอย่างไรครับนี่ ตอนนี้ให้ยันม่าร์หาสิบเอ็ดแรงมาครับมาซอยครับ ที่ดึงหลังเบิง สภาพก็ประมาณนี้ครับนี่ ปั่นสิแล้วล่ะครับเหลืออีกบ่กี่คลองแลนคลองเดียวครับ บ่ได้ย่ำ ย่ำนี่แห้งติดโหลด เบิ่งกันพี่น้องครับ ดึงหลังครับรอบนี้ ดึงหลังครับ เพราะว่าลอตเตอรี่มันเงื่องแล้วก็เลยดึงหลังครับ อ้าว โอ้ ง่ายๆครับใครอยู่ แต่ว่าก็ยังอีกหลายจุดอยู่ เราต้องอยู่เบิ่งกันก่อนแล้วก็ปั่นให้มันแล้วครับ การติดลมนี่เห็นเขาบดินยังมากมายมันก็สิขึ้นไวครับ คือเอาหมูมาดึงโหลดง่ายๆมันก็ สิขึ้นไว อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งการปั่นหน้าต่อไปอีกบัดนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็แล่นปั่นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็รอสแตนบายไว้ อาจสิมีให้เห็นอีกจักจุดอยู่ คูโบต้า แอล ห้าสิบ ใส่สปริงคันเร่งครับ สปริงคันเร่งแต่ง แรงสั่งได้ เอาบัดสีเมื่อ เห็นยังได้ละบัดนี้ โอ้ท่าสวยนะเนี่ย ฟ้าถ่ายทางดินต้องเอาฟ้าถ่ายขึ้นนอนเนาะ มันขำมันบ่ล่ะ อืม เออแมนมันซอยกันได้เด้ อันนี้ยางหนาเริ่มโลนเด้ อืม เออ เอาบัดสีเมื่อบัดนี้ถอยหลังขึ้นสิอยากหยัง เดินหน้าคือบ่ได้ถอยหลังขึ้น เดี๋ยวสิปั่นให้หนีบ่ เอา ขึ้นท่าเก่าพุ่นแหล้ว อ่า เออ <laughs> โอ้ดูการขึ้นคันนาครับพี่น้อง เอ้ามันเอียง เอ้า บัดสิเมื่อเมื่อบ่ได้มันดอกยางหนาบ่มี เอ๊ะ บ่ได้ เอาคือบ่ถอยหลังขึ้น คือบ่ถอยหลังขึ้น เอา ถอยหลังขึ้นครับ <laughs> บัดสิเมื่อ เอออันมือหน่อยหนึ่งอ้าว โอ้แจ๋ว <laughs> อืม ยางหนาเริ่มโลนครับอันตรายครับ ต้องถอยหลังเอา